สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ World Focus นะคะ ในช่วง Focus Talk อย่างนี้ ทุกวันอังคารค่ะ เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการธนาคาร คุณพัฒนพงษ์จันทรานนทวงศ์อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ และคุณอรุณจิระชวลาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการธนาคารเจ้าของคอลัมน์เงินเงินเงิน สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ต้องเรียนทั้งสองท่านก่อนว่าหลังจากที่เราพูดเรื่องการออมมาหลายอาทิตย์ติดกันจนมามีเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยเราเปลี่ยนมาพูดถึงเรื่อง digital money สัปดาห์นี้คุณผู้ชมเรียกร้อง อยากให้เรากลับมาพูดเรื่องของการลงทุนในหุ้นอีก โดยเฉพาะหุ้นที่เป็นการเทรดรายวัน หรือที่เรียกว่า day trade เพราะตอนนี้จะเห็นว่าค่อนข้างชัดเจนว่ามีการเปิดเพจ มีการเปิด Facebook เกี่ยวกับบรรดาแมงเม่าทั้งหลายสนใจ อย่างนี้ต้องเริ่มจากคุณพัฒนพงศ์ก่อนดีกว่าค่ะ มองประเด็นนี้ว่าเราควรจะให้คำแนะนำบรรดาเม่าน้อยนี้ยังไงดีคะ
คือโดยส่วนตัวผมไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ชอบ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่ถ้ามีโอกาสพูดผมก็จะไม่สนับสนุน
อืม
ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วแล้วก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเราจะเทรดเนี่ยเราเสียเปรียบคนอื่นอยู่สี่อย่าง
ค่ะ
ใช่ไหม หนึ่ง เราไม่มีข้อมูล
อือฮึ
ใช่ไหม คือ ถ้าเราสังเกตเนี่ยหุ้นบางตัวมันจะราคาขึ้นไปเยอะแยะเลย โดยที่เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คนบางคนเขารู้ว่าข้างในบริษัทนั้นกำลังจะมีถูกเทคโอเวอร์หรือจะมีโปรเจกต์ใหม่มีอะไร
อืม อืม
เราเข้าไม่ถึงข้อมูลพวกนี้เราเสียเปรียบเขาละใช่ไหม
ค่ะ
สองเราไม่มีเวลาเพราะส่วนใหญ่ที่คุณพูดถึงเนี่ยก็คือคนที่ทำงานออฟฟิศไม่มีเวลาไปนั่งเฝ้าไม่มีเวลาไปเทรดนาทีต่อนาทีชั่วโมงต่อชั่วโมงใช่ไหม
อืม อืม
เราเสียเปรียบสองอย่างนะ
ค่ะ
อย่างที่สามเราไม่มีความรู้บางคนอาจจะเรียนจบปริญญา โทปริญญาเอก
อืม
ใช่ไหมแต่เราก็ไม่เชี่ยวชาญเหมือนกับพวกที่เขาเขา เคี่ยวเคี่ยวทั้งหลายเขาอ่านกราฟอะไรเยอะแยะเส้นเฉลี่ยยี่สิบห้าวัน
อืม
ห้าสิบวันร้อยวันเขาอ่านทะลุปรุโปร่งเราไปดูเรางง
อืม
อันที่สี่เราไม่มีเงิน บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยผมมีเงินตั้งหลายล้าน
อืม
แต่พวกที่ขาใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาเล่นกันเป็นพันล้าน
อืม
หุ้นตกเขาก็ซื้อช้อนซื้อช้อนซื้อช้อนหรือไม่เขาสามารถที่จะทุบได้
อืม
อย่างที่เขาเรียกกันว่า แก๊งสี่โมงคือพอสี่โมงเขาก็จะทุบให้ลงหรือหรือ ปั่นให้ขึ้น เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาเลื่อนมาเป็นสามโมงแล้ว เป็นเป็นแก๊งสามโมงแล้วใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเราสังเกตบางที บางวันเนี่ยหุ้นขึ้นอยู่ดีๆพอถึงสี่โมงหรือสามโมงปั๊บเนี่ยมันตกอย่างผิดปกติเพราะว่าเกิดจาก
ดิ่ง อืม
เขาว่ามีมีแก๊งเนี้ย ทุบหรือคอยปั่น
อืม
เราเรา เสียเปรียบทุกอย่าง
งั้นแปลว่าคุณพัฒนพงษ์แนะนำว่ารีบขายตั้งแต่สองโมงครึ่ง
ไม่ใช่ ผมแนะนำว่าเราควรจะลงทุนระยะยาวดีกว่า
แต่ว่าอย่างนั้นนะบรรดาเม่าน้อยทั้งหลายบอกไม่วัยรุ่นเลยอ่ะไม่ทันใจอยากได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆซื้อเช้าบ่ายขายหรือว่าซื้อวันนี้สายๆไปขายพรุ่งนี้ตอนเช้า
ก็ก็ ก็แทนที่จะได้ค่าขนมเนี่ยอาจจะค่าข้าวก็ไม่มีจะกิน
<laughs> ต้องเสียเสียค่าข้าวไปกับไปกับการลงทุนเรื่องนี้คุณอรุณมองว่ายังไงคะ
ผมขออนุญาตพูดในเชิงสนับสนุนคุณพัฒนพงศ์นะครับแต่อยากจะอีกแง่หนึ่งนิดหนึ่งนะครับก็คืออยากจะชี้ให้เห็น
ค่ะ
ไอ้ไอ้คณิตศาสตร์ของมันนะครับ
ค่ะ
เรานึกภาพว่าเวลาเราเล่น ซื้อเช้าขายบ่ายหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เป้าของเราคือทำกำไรเท่าไหร่
อืม
นะผมเดาว่าอย่างมากก็เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ในขณะที่ค่าค่าโบรกเกอร์เนี่ยนะค่าคอมมิชชั่นเนี่ยนะครับ
อืม
ซื้อก็โดนไปจุดสอง ขายก็โดนไปจุดสองก็โดนไปจุดสี่เปอร์เซ็นต์ละ
อืม
ถ้าได้กำไรแค่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม
เน็ตก็เหลือแค่จุดหกใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าขาดทุนเปอร์เซ็นต์หนึ่งการขาดทุนก็กลายเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
บวกเข้าไป
ใช่เพราะฉะนั้นมันมันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับที่จะไปทำอย่างนั้นนะครับผมผมเชื่อว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าอาจจะถูกสักครึ่งหนึ่งผิดสักครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ผลที่สุดแล้วก็คือว่าพอทำไปเยอะๆนอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วเงินต้นยังจะหายหมดนะครับ
แต่ทำไมคนถึงได้นิยมที่จะเล่น day trade กันค่อนข้างมาก
มันมันได้เงินเร็ว
ท่าน อืม
วันต่อวันมันผมมองยังไงก็เหมือนเข้าข่ายการพนันแหละ
อืม มันเหมือนกับ เล่นเพื่อเสี่ยงโชค คือเราอาจจะไม่ได้คาดหวังขนาดหลักพันล้านเราอาจจะมีความรู้สึกว่าได้นิดนิดหน่อยหน่อยของของแต่ละวันบวกสักเป็นพันเป็นหมื่นนิดนึงก็ก็โอเคแล้ว
คือคือการลงทุนที่ดีเนี่ยมันควรจะต้องมีพื้นฐานสนับสนุนมีปัจจัยสนับสนุนซึ่งมันต้องศึกษาพอสมควร
ค่ะ อืม อืม
ไอ้ที่ราคามันเปลี่ยนหนึ่งนาทีสองนาทีมันก็เกิดจากการการ การเล่นอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนกับ การพนันนั่นแหละ
ก็คือวัดดวงเอาเสี่ยงดูว่าจังหวะเราดีหรือไม่ดีคุณอรุณมองเรื่องนี้ยังไงคะ
คือผมผมอยากจะพูดถึงปัญหาพื้นฐานของของเรื่องนี้นิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ไอ้ไอ้แรงจูงใจให้คนเข้ามาเล่น สั้นๆ day trade อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มัน มันอาจจะมาจากไอ้ คนที่อยู่ในวงการจริงๆ
อืม
นะครับหรือว่าโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ย นะครับมีความต้องการ
อืม
ที่จะได้ปริมาณการซื้อขายเพราะว่าเขาอยู่ได้ด้วยอันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มาออกรายการมาพูด มาชักจูงคนเนี่ยมาสร้างแรงจูงใจเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในวงการเป็นโบรกเกอร์
เช้าเก้าโมงก่อนตลาดเปิดมามาพูดแล้ว
ใช่ ใช่ครับคนเหล่านี้ก็โดยปกติก็จะสนับสนุน ให้มีการเล่นสั้น
อืมอืม
นะครับซึ่งซึ่งมันขัดกับหลักการของคนที่นักลงทุนจริงๆนะครับ
เพราะ เขาได้ประโยชน์จากการลงทุน
เอาได้ได้คอมมิชชั่น
อืม
คือคืออย่างนี้ผมผม
ตรง ค่ะ
ขอเสริมที่คุณอรุณพูดผมฟังพวกนี้บ่อยใช่ไหม
ค่ะ
เอ่อ มีอยู่ละมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ
อืม
ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะตอนเช้าเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
แหมถ้าวันนี้นะหุ้น ดัชนีเนี่ยขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเล่นเลยนะ แล้ววันนั้นบังเอิญนะมันขึ้นไปสิบกว่าจุด แล้วมันก็ดัชนีมันก็เกิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
แต่พอตอนตอนปิดตลาดเนี่ย
อ่า
โบรกเกอร์ คนเนี้ยแต่ไปพูดอีกรายการหนึ่งบอกว่าเฮ้ยวันนี้มันขึ้นสิบกว่าจุดทะลุ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จริงนะแต่มันยังไม่มีปัจจัยอะไรสนับสนุนมันอย่าอย่าเพิ่งพรุ่งนี้อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งขาย
สสรุปว่า
คนเดียวกัน
สรุปว่าเอาเอายังไงกันแน่คุณพนพงศ์บ้านก็ขายไปแล้วรถก็ขายเอาเงินเอาเงินมาลงทุนไปแล้วยัง
ก็ก็ก็น่าคือคือเวลาฟังพวกเนี้ย
ค่ะ
มันต้อง อย่าไปเชื่อเต็มที่
อืม
ฟังไว้เป็นเป็นข้อมูลสนับสนุนแค่นั้นเอง
อืม งั้นแปลว่าอย่างนี้เนี่ยวิธีการเลือกโบรกเกอร์ก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับคนที่จะมาเป็นนักลงทุนรวมถึงบริษัทจัดการต่างๆที่จะที่เราจะจะให้เขามีส่วนในการช่วยเหลือเราเนี่ยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับไอ้ไอ้เลือกโบรกเกอร์ด้วยเลือกข้อมูลและข่าวเลือกการบริโภคข้อมูลและข่าวสารด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับบางอันก็
วิ ค่ะ
ของจริงบางก็ของหลอกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ต้องให้คุณอรุณแนะนำเพราะว่าคุณผู้ชมคงอยากทราบเหมือนดิฉันว่าแล้วอย่างนั้นวิธีการเลือกเราจะรู้ได้ยังไงอันไหนของจริงอันไหนของหลอก
ก็ผมผมเองผมเป็น ผมเชื่อในการลงทุนแบบพื้นฐานนะครับซึ่งจริงๆตรงกันเป๊ะเลยนะกับคุณพนพงศ์ก็คือว่าเลือกหุ้นที่ดี
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
นะครับที่ มีอัตราการเติบโตสม่ำเสมอมี พี อี ไม่ไม่สูงจนเกินไป
อืม
นะครับแล้วก็อยู่กับมันนานๆหน่อย
อืม
นะครับจนกระทั่งราคามัน ถึงปัจจัยพื้นฐานหรือเกินปัจจัยพื้นฐานค่อยขายหรือเปลี่ยนตัว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่ผมพูดถึงมันไม่ใช่ เล่นสั้นๆหรือว่า day trade อย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะไม่ใช่
ค่ะ แปลว่าถ้าเรามีโบรกเกอร์คนไหนที่พยายามจะมาบอกเราว่าวันนี้เอาตัวนี้ตัวน้องตุน
หรือเก็งกำไรระยะสั้นอะไรเงี้ยผมจะไม่ชอบคำ
ก็ อืม
พูดพูดอย่างยุติธรรมก็คือเดี๋ยวนี้เขามีการสอบ
นี้นะ
ค่ะ
ใช่ไหมสมาคมหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะมี ทำตามที่กลตกำหนด
อืม
แต่ละปีจะต้องมีอบรมคนที่จะมาเป็นนักวิเคราะห์ที่เราเรียกกันนะฮะ
อืม
ต้องต้องได้ใบ certificate ก่อน
อืม
ถึงจะมีสิทธิ์ออกมาเป็นนักวิเคราะห์ได้นะครับซึ่งต่อต่อไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็มาตรฐานมันก็คงจะสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือคนที่
อืม
เป็นมือปืนที่มาออกออกทีวีหรือออก วิทยุบ่อยๆเนี่ย
การให้ความรู้
แทนที่จะ เน้นให้คนมาเล่น วันต่อวันนาทีต่อนาทีเนี่ยควรจะเน้นให้มาลงทุนระยะยาวดีกว่า
อืม อืม
นะครับ
คุณอรุณมีอะไรเสริมตรงนี้ไหมคะ
ผมอยากจะเสริมนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
โดย ส่วนตัวแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยผมสนับสนุนให้คนเล่นหุ้น
ค่ะ
นะครับ
ลงทุนในหุ้นดีกว่า
ให้คนให้คนไม่คือเราลงทุนในหุ้นด้วยแล้วแม้กระทั่งถ้าจะเล่นจริงๆก็ให้เล่นไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับคือถึงจะเป็นการพนัน ล้วนๆเลยก็ก็ไม่ว่ากันนะ ขอให้ ไปแทนการพนันประเภทอื่น ซึ่งมันไม่ได้ความรู้อะไรขึ้นมาเลย
ค่ะค่ะ
นะครับอย่างเล่นหวยอย่างเงี้ยนะมันจะไม่ได้อะไรขึ้นมา เล่นหุ้นอย่างน้อยได้ความรู้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่าอ่าก็ถ้ามีเงินอย่าไปเล่นการพนันไปเล่นไพ่อย่างเงี้ยนะครับเอามาเล่นหุ้นดีกว่านะครับ
อืม แต่แน่
หวยหุ้นก็อย่าไปแทง
หวยหุ้น <laughs> แต่แน่นอนว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงก็ต้องให้คุณผู้ชมศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่หวยหุ้นก็อย่าไปแทงนะ ครับ
อย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะคุณผู้ชมการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะคุณผู้ชมต้องศึกษาให้ดีก่อนจะตัดสินใจลงทุน วันนี้ดิฉันคุณพัฒนพงศ์คุณอรุณนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ